สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูทอดมันไก่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรับประทานเนื้อปลานะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่าใช้อะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของทอดมันไก่นะคะ ก็จะมีเนื้อไก่บด ใบโหระพา ถั่วฝักยาวซอย แป้งทอดกรอบ พริกแกงเผ็ด ไข่ไก่ น้ำปลา และใบมะกรูดซอยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะ ขั้นตอนการทำทอดมันไก่นะคะ อันดับแรกเราจะใช้เนื้อไก่บดนะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นเนื้ออกไก่ก็ได้ เพราะว่าไม่มีมันนะคะ ส่วนของปออันนี้จะใช้เป็นส่วนสะโพก เพราะว่าส่วนสะโพกเนี่ยเขาจะมีมันแทรกอยู่ แล้วก็มีหนังด้วย เพราะว่าตัวเนื้อทอดมันของเรานะคะ จะได้ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดซื้อมาจากตลาดก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะทำเองเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเมนูแกงเผ็ดนะคะ ปอมีวิธีการทำพริกแกงเอาไว้นะคะ ก็ผสมให้เข้ากันก่อน อันนี้ก็ใส่ถุงมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าพริกแกงเผ็ดเนี่ย มันจะมีความเผ็ดร้อนของพริกนะคะ ก็อาจจะทำให้แสบมือได้นะคะนวดให้เข้ากันเลยนะคะ พอเริ่มเข้ากันแล้วเราตอกไข่ใส่ลงไปปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้ก็ซอยเอาไว้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเหมือนกันนะคะ ก็ซอยเอาไว้เหมือนกัน อันนี้โปจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลลงไปเวลาทอดเนี่ยอาจจะทำให้เนื้อไก่เนี่ยมีสีดำได้นะคะ เราใช้น้ำจิ้มที่มีรสหวานแทนจะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดทอดมันมีลักษณะที่เหลวเกินไปนะคะ ก็จะเติมแป้งทอดกรอบลงไป หรือว่าถ้าใครไม่มีอาจจะใช้แป้งสาลีก็ได้นะคะ ก็ลองดูเติมทีละน้อยนะคะ แล้วลองคลุกดูว่าตัวทอดมันเนี่ยเหนียวพอที่จะปั้นได้หรือยังนะคะ ยิ่งเรานวดนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ทอดมันของเรานะคะ มีลักษณะที่เหนียวแล้วก็เด้งนะคะ ก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูลักษณะว่าถ้าเกิดโอเคแล้ว ก็พักเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทอดทอดมันไก่ของเรากันนะคะ เอาชามนะคะ ใส่น้ำมานิดนึงเพื่อสำหรับแตะให้มือไม่ติดกับตัวเนื้อทอดมันนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันเอาไว้ให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางอ่อนนะคะ ปั้นเป็นชิ้นพอดีคำก็ได้ ตามแบบที่เราชอบเลยนะคะ บางคนอาจจะชอบเป็นแบบกลมๆก็ได้ บางคนอาจจะชอบแบะๆก็ได้ คอยเอามือแตะน้ำเอาไว้นะคะ ทอดมันจะได้ไม่ติด ทอดให้สุกนะคะ คอยดู ให้สุกทั้งสองด้านแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวปอจะทอดทอดมันจนหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดตัวใบโหระพากันค่ะ พอทอดมันของเราสุกดีแล้วนะคะ เราวางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เรียบร้อย จากนั้นเราปิดไฟเลยนะคะ ขณะที่น้ำมันของเรายังร้อนอยู่นะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไป ทอดแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ทอดมันไก่ของเรานะคะ หอมกลิ่นเครื่องแกงแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ รับประทานกับน้ำจิ้มไก่นะคะ เข้ากันได้ดีค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ